ก็ถือเป็นวันสำคัญ ในพระศาสนาว่าที่จะเวียนมาบรรจบครบในรอบหนึ่ง เตรียมข้าวปลาอาหารแห้ง ที่จะเตรียมอาหาร มาใส่บาตร พระพุทธเจ้าของเราที่จะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์มาโลก และเปรตอสูรกายทั้งหลาย ที่อยู่ในมนุษย์โลกนี้ ได้เห็นกันหมดเลยนั้นครับอันที่กำลังเดินมาเรื่อยๆเทพเทวดาทั้งหลาย เพราะพระพุทธเจ้านั้นขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ผู้มีอิทธิฤทธิ์มากก็ได้เหาะเหินเดินอากาศนั้นมาบอกพี่น้อง มาบอกประชาชนวันนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาแล้วนะ อยู่บนสวงสวรรค์มาถึงสามเดือนด้วยกัน วันนี้เราก็อุปมาบทใหม่ว่ามีท่านพระมหาชนกเขมกาโม เจ้าวาดวัดศรีเมืองเจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว ท่านก็นั่งรถประพรมพระพุทธมนต์นั้นมาเรื่อยๆ นะเพื่อให้ได้รับพระพุทธมนต์ เป็นสิริมงคลแก่เราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นโลกมนุษย์นั้น คนเราที่ทำคุณงามความดี ก็เป็นเทพเทวดา อาจจะเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็ดีพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าใครจะเป็นเทวดานั้น ก็ต้องมีหิริ ความละแก่ใจ โอตตัปปะนั้นความเกรงกลัวต่อบาป จะได้เป็นเทพบุตรเทพดาอย่างที่ปรากฏเห็นอยู่ในขณะนี้ สามารถที่ทำคุณงามความดี ดังนั้นเทวดานั้นก็มีภูมิของท่านที่อยู่ เทวดานั้นมีอาหารทิพย์ สามารถเนรมิตอาหารให้ทุกคนนั้นได้ทานได้ นะเพราะว่าเทวดานั้น อยู่ละจุดอยู่ละที่นั้นอยู่กันได้เป็นหมื่นคนตปะความเกรงกลัวต่อบาป เราก็จะได้เป็นเทพบุตรเทพธิดา นะสามารถที่จะเหาะไปในบนอากาศได้ นะเทวดานั้นเหาะไปได้นะ เรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์นะมีอิทธิฤทธิ์ที่จะสามารถ อยู่ได้นะครับนั้นคือเทพเทวดา ส่วนพระอินทร์เดี๋ยวก็จะเห็นอยู่มาเรื่อยๆนะพระอินทร์ก็จะตามมา
ใส่คือเดียวเนาะ
พระอินทร์นั้นก็มีที่ประทับอยู่บนแท่นศิลาอาสน์
วัดวัดที่บน ปีที่แล้วอีโบใส่คนละสี
การจะเกิดเป็นเทพเทวดาพระอินทร์นั้นก็ต้องมีศีลนะพจน์นะก็
แล้วแต่ใครจะใส่เนาะ
ที่โรงเรียนเขาจัดให้
ต้องมีศีลศีลาจารวัตรวันวันนี้เราก่อนจะใส่บาตรเราก็มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์
เอานางฟ้าจากโอ่งนะเมื่อ
มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนกันไม่งั้นเราไม่ได้เป็นพระอินทร์ที่อยู่บนสวงสวรรค์
แป๊ดดาวนางฟ้า เมื่อไปบ้าน
นั้นประทับอยู่บนแท่นศิลาอาสน์
เอาไปไว้บ้านไง
แท่นศิลาอาสน์นั้นเพราะพระอินทร์นั้น ตอนที่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ตรัสรู้ใหม่ๆนั้น พระอินทร์นั้นได้สำแดงแปลงกาย นะผู้มีอิทธิฤทธิ์การสำแดงแปลงกายยังไงท่านทั้งหลาย
คิดเอาบ่เอาจากองค์แน่นางฟ้านะ <laughs>
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆหลังจากพระเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆตกบัลลังก์
เอาเลยเลย
ก็มาทรงระลึกชา คืออัญญาโกฏัญญวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ
น้องเถินคนสวย
ที่เคยอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธเจ้า
มุดโต๊ะไปเลยอ่ะ
ตอนที่อายุเยาว์วัยและบำเพ็ญความเพียร แต่ก็ได้ให้อาหาร ระลึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่าเอ๊ะไปอยู่ที่ไหน ว่าประทับอยู่บนแท่นศิลา
บ่นะ
ท่านได้จำแรงแปลงกาย
ไม่ได้ลอยโต๊ะเราเขาลอยแผ่นดิน
ว่านึกถึงพระกายทั้งสองพระพุทธเจ้านั้นนึกถึง
มามาหาชนกมาแล้ว
ยกมือด้วย
โอ่งน้อยโพดน้ำมนต์กะ
วัดสี วัดสีอะไรเนี่ย
วัดศรีเมืองมีบ่เนี่ย
<laughs>
ไม่มีซองนะ
ไม่มีเอาไปแล้วเดี๋ยวจานใส่ปลั๊กไอ้ นี่เลยจะไม้เดี๋ยว
บ่เทวดาบ่นี่
วันนี้เป็นกำนัน กำนันโพส
โรงเรียน สุข
สุดสว่าง
แสวงวิทยา
สุดแสวง
สุขแสวงวิทยา
โรงเรียนโรงเรียนน้องเขา
ยับไปใกล้ๆนะ เออ ไม่ตรงเลย อ่า ได้เลยแม่แม่รู้นะแม่แม่ เออเก่งเว้ยเพชรเก่งเว้ย เออเอาใส่ไปเนี่ยเอามา ใส่มาม่าใส่อะไรใส่เงินเออ ใส่เหรียญละบาทเลยลูก
เราไม่ได้เตรียม
ใช่ก็เอื้อมใจ
ใส่ไปดิไปให้เขายื้อมา เราก็ต้องเอื้อมไปนี่ นี่กระหังใส่กระหังด้วยกระหังน้อย
ยืมกระด้งเนี่ย
กระหัง อ่าใส่กระหังด้วยกระหังเข้ามา
มีกระสือเหรอ
กระหังแล้วมีกระสือใช่ไหมอ่ากระสือแบบนี้
เหมือนไหมเหมือนไหม
อ่าใส่โยงลงศพด้วยลูกโยนใส่เลย
ไปวัดไหนนี่บัดเนี่ย
วัดศรีเมืองล้วน
อ่าโยนทำไมนะ เอ้ยเพชรทำไมแม่นจังอ่ะ
พระยังไม่มาเลยวัดศรีเมืองอ่ะ
เออ
มีปีด้วย พระยังไม่มาก็พระยังไม่มาก็เอาไปกันไปเยอะแล้ว
อะไรอ่ะ อันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเปรตนี่เปรตสัพเปรตสัพเวสี
นี่ไม่น่า
มันเปรตเปรตเปรตปะเปรต
อันนี้ไม่น่าดูแขนแขนยาวเนี่ย
<laughs> มีเปรตด้วยเด้อพี่น้องมีเปรตมาด้วยเนี่ย ปากแหลม
วัดยังไง โรงเรียนบ่ยังวัดได้เป็นวัด
มีเปรตมาด้วย
ใส่เหลืองทอง
โรงเรียนอนุบาล หนองค้า
ใช่ก็ก็บอกแล้วไงว่ามันมีมันปักอยู่ข้างหลัง
แต่เราไปก่อนได้บุญแล้ว เออได้บุญก่อนไปก่อน
บอกแล้วก็ปักข้างหลังทุกปีก็ก็ปักอยู่ข้างหลัง
นี่เนี่ยฝากได้อีกนี่
เอาไปปัก
ปักไปแล้ว
ปักอีกนะอยากปัก
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวให้ชีวิตอุ้มปัก
อืมต้นกล้วยเนาะ งามจ้ะ
ได้มาวัดบัวรอดต้อง
น้องปักเองได้พี่วิทย์อุ้มน้องไง ไม่ต้องข้างล่างข้างบนดี พระจะปักเองเขา ไม่ให้อะด้วยอ่ะ
<laughs> เก่งมากเลยดูดิต้นกล้วยสวยมาก ตอนนี้จะใส่บาตรแล้วนะบัดนี้พี่น้องค่ะ
ห่อห่อละองค์ห่อละองค์น้ำตาลก็ห่อละองค์ น้ำตาลพระองค์
เก็บใส่เลยค่ะโบแป๊บ โอ้ เราใส่อยู่บนนี้
ไม่ครบองค์
ใช่เลยครับ ได้เลยรถไปเลย ลากเก้าอี้เข้ามาเนี่ยเกะกะ
ครับไม่ได้แจกซองครับไม่มีซองครับ ใส่ย่ามเลยครับ ครับ ครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
เก้านี่ไงหยิบนี่ลูกเก้า หยิบนี่ใส่ลูกเออ
ไม่มีซองครับไม่มีซองครับไม่ได้แจกซองครับ ย่ามลงกันเลยครับขอบคุณครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
หยิบเลย
อ่ะ อ่ะน้องอ่ะน้องเถิบมาน้องนั่งนี้ เงินคูณสิน มีเหรอ มีเหรอ เอาใส่เลยใส่เลย ไม่เอาของมา นี่ไงก็หยิบใส่เลย
มีมาป่ะมีซองมาป่ะ
พอดีเดินมาไม่เจอก็เลยอ่า โมทนาสา
เข่าครับ อ้าวนี่ไงลูก เอาข้าวใส่สิลูก ใส่น้ำบ้างลูกใส่น้ำ
ด้วยน้อง
ไม่มีที่นั่งไง ใจเย็นๆนี่ใส่ใจเย็นๆเดี๋ยวไม่พอใส่หลังๆ เดี๋ยวหมดก่อนนะ
ใส่สองห่อ
ค้าไปตั้งร้อยกว่าลูกนะ
คนนี้สบายสุดใส่บาตร <laughs> คนนี้ใส่บาตรสบายสุดเลย
สอง อยู่โน่นหรือเปล่ามีอยู่โน่นหรือเปล่าตัวสอง สองอ่ะ